สวัสดีก่อนนะคะ
ขอเสียงปรบมือสำหรับคุณเจนนิเฟอร์เบคค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ออกมาอยากแจ้งรายการสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินนะคะนักเที่ยวกันต่างๆนะคะคนนี้นะเรามีศิลปินมากมายเลยนะคะมีผัวคนเดียวไม่โก้มีผัวเป็นโลโก้จะตายนะพี่อ้วนนะใช่ไหมอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
โอ้ยของพี่มันเลยแล้ว
อ๋อเหรอคะยังมีแดนเซอร์สวยๆนะคะเต็มเวทีกันเลยด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้
แดนเซอร์ใส่ชุดยังไงใส่ชุดประมาณไหนจ๊ะ
โอ้ยใส่ชุดวันนี้ค่ะจีสติงตัวเดียวเลยค่ะวันนี้นะคะแดนเซอร์เราจะใส่กางเกงในตัวเดียวเลย
โอ้โห จริง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่คะบ้าใครใส่เกงในสองตัวพี่นะคะ
เอาเหรอ
ใส่ตัวเดียว
ใส่ตัวเดียวเท่านั้นแหละค่ะนะคะคุณพี่ขาอย่าคิดอะไรมากนะ โอ้โหแลดไปแล้วบอกไม่รู้เนี่ย ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก อ่ะฮะ โอ้ยใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะฮะอ่ะด้านล่างอยากฟังเพลงสนุกสนุกหรืออยากฟังเพลงช้าคะ ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ถ้าเธอไปร้องได้ไหมคะชอบไหมคะชอบไหมคะถ้าชอบหนูไม่ร้องค่ะนะคะเอาร้องร้องร้อง
เอาอะไรขัดใจทำไมขัดใจคนดูอย่างนั้นล่ะ
อะไรนะคะเราต้องสร้างความตื่นเต้นและสนุกสนานก่อนค่ะพี่อ้วนค่ะ
เอาเราต้องมีขัดใจตามใจ
ใช่ค่ะนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่ไก่ยืนกลาง
นะคะแล้วแต่โอ้ยตายมาเลยว้าย
ตายแล้วเดี๋ยวค่ะพี่อ้วน
พี่ขา
ตายพี่อ้วนขาก่อนเป๊กจะมาร้องเพลงเป๊กไปดูหมอดูมาหมอดูทักค่อนข้างแม่น
ว่า
จะมีผู้ชายสูงอายุใส่เสื้อเหลืองมาพัวพันค่ะนะคะแล้วก็มาขอบคุณคุณพ่อมากค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ฝากคุณพี่ก็พอ
ตาย
อุ้ยตายพี่ทำแบงค์ตกไว้ตรงไหนหรือเปล่า
พวงมาลัยนี่ท่านสามารถซื้อนะคะแล้วให้พวกเราได้นะคะ
ได้
รายได้ทั้งหมดเราจะนำเข้าวัดด้วยนะคะวันนี้นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยทั้งสองพวงนะคะแหมน่ารักกันมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยแหมก็โอ้โหนะ
น่ารัก
แต่ว่าน่าจะมีอะไรนะแต่
มันขาดอะไรไปใช่ไหม
มีอะไร มีอะไรโอ้โห
มันหล่นตามทางอ่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้เราก็ชอบนะคะยินดีที่จะรับดอกไม้ทุกดอกปกติแล้วเป็กจะไม่ได้ดอกไม้สวยอย่างนี้นะพี่อ้วน
โอ้เหรอ
ชีวิตได้แต่ดอกไม้จันทร์ตลอดเลยค่ะนะคะวันนี้มาก็แบบว่าค่อนข้าง
ใจร้ายจังเล
<laughs> นะคะค่อนข้างรู้สึกดีสักนิดนึง
ย อ้าวให้พวงมาลัยแล้วอยากฟังเพลงอะไรคะพี่ขาคุณพี่
ป๋าขาป๋าอยากฟังเพลงอะไรคะป๋า
ป๋าอยากฟังเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะป๋าขา
อ๋ออะไรก็ได้ที่ถนัด
เพลงอะไรก็ได้ที่ถนัด
อ้ายคุณพี่ขาดิฉันหน้าตาไฮโซแบบนี้สาวดำลำพันมาเลยค่ะคุณพี่นะฮะ
สาว
อยากฟังไหมครับสาวดำรำพันอยากไหมครับ
สาวดำเลยฮะ อยากฟังไหมคะอยากฟังปรบมือค่ะวันนี้นะเรามาช่วยกันทำบุญทำกุศลนะฮะ
โอเค ฝากไว้ก่อนไหมคะพวงมาลัยฝากไว้ก่อนนะคะ
ค่ะปกติอยากได้พวงมาลัยรถเบนซ์
ฝาก เดี๋ยวก็เคลี้ยงขึ้นมานะ
สา คนดำคือน้อง ไผ่เด้น้อง ที่จองไปซอน บ่ ใช่ผู้ฟังรำพัน โปรดสงสารอีน้อง ผู้รับรองแม่นส่งมา เดี๋ยวหนูเดินให้ค่ะคุณแม่คะ เอ้า เอาตบมือหน่อยแล้ว เสียดายหน้าตาเสียดายชุดแต่งตัวมาซะดีเลย โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ชอบตั้งแต่รักไม่แน่ที่แปรผันก่อนเคยรักพน้องดังดวงจันทร์ส่วนพี่นั้นเป็นอย่างลืมลงคอพอพระไทยแล้ว พระไทยแล้วแนวสาวหน้าบอกมีค่าวาสนาซ้ำน้อง ซ้ำน้องที่มองตาว่าดำ ใจน้องซ้ำมีตั้งแต่รำพันวาสนาสาวดำ พี่สักครั้ง แล้วลงใจเอาพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วหันซ้ายค่ะ น้อยใจตัวเองเหลืออัน ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำเลือนแหละ เลือนแหละขอให้แน่เด้อพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่อย่าตีดอกพี่เอ้ย พี่อย่าเย้ย อย่าเย้ยว่ากันแต่นางดำคันได้ฟังสักคำอย่าแต่น้ำที่ตามบ่มือบานเอาเหรอ รับรองค่ะคุณผู้หญิงท่านไหนเอาท่านี้ไปเต้นผู้ชายต้องหันมองทุกคนเลยค่ะคุณขา น้อยใจตัวเองเหลืออัน ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตาเหมือนกาดำดำเลือนแหละ เลือนแหละขอให้แน่เด้อพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่อย่าตีดอกพี่เอ้ย พี่อย่าเย้ย อย่าเย้ยว่ากันแต่นางดำคันได้ฟังสักคำ อย่าแต่น้ำที่ต บ บ่เมื่อบาทเอาพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ โอ้ยมาอีกแล้วขอบคุณแม่ขอบคุณค่ะไหลมาเทมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สนุกไหมคะ สนุกเอาอีกไหมคะ เอาอีกมัดรวมกันแล้วเหวี่ยงมาเลยค่ะคุณพี่